ไฟรูปเครื่องโชว์แล้วมีอาการสั่นแบบนี้ผมเคยไปเปลี่ยนอันนั้นอันนี้หาย เราจะลุยไปเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่ได้ไปหาช่างคิดว่าเอ้ยจะ ดี ไอ วาย ทำอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นการที่ว่าบานปลายนะบางทีจะต้องไปซื้ออ่าอย่างสมมุติว่าผมเคยจบเซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไปซื้อมาตัวนี้ สี่ห้าพัน ไปเปลี่ยนด้วยพอเปลี่ยนแล้วไม่หายทีนี้บานไปหน้าเลยสนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทนึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะมีคำถามแบบนี้บ่อยๆไฟรูปเครื่องโชว์มีอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเสียอะไรพังมันต้องใช้เครื่องสแกนนะถ้าไม่ใช้เครื่องสแกนเนี่ยสาเหตุมีเป็นพันเป็นหมื่นก็ตามเปลี่ยนอะไรได้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะครับอย่างรถยนต์คันนี้วีโก้นี่นะเป็นตัวเตี้ยนะครับจอดมายี่สิบวันพอมาสตาร์ทอีกทีนึงเนี่ยไฟเครื่องโชว์แล้วก็เคกวิ่งไม่ครบสูบลูกสูบทำงานไม่ครบการที่ไฟเครื่องยนต์โชว์เนี่ยมันเป็นไปได้หลายสาเหตุอย่างอุปกรณ์เสียพวก air four เสียหัวฉีดเสียปีกผีเสื้อเสียเซ็นเซอร์ตัวนั้นตัวนี้มีปัญหาบกพร่องไปจนกระทั่งสายไฟอาจจะมีปัญหาหรือว่าอุปกรณ์อาจจะติดขัดมันต้องมีการวิเคราะห์มีการตรวจสอบดูเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าคันนี้อยู่ดีๆจอดมายี่สิบกว่าวันมันเกิดอะไรขึ้นสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับรถยนต์คันนี้ Toyota Vigo เนี่ยนะดูโค้ดที่ได้ก่อนดูดิ Air โฟร์ ปีกอะไรเนี่ยอุณหภูมิเครื่องยนต์วงจรหัวฉีดขาดอีกเอา Air โฟร์ เห็นไหมโค้ดมาบานเลย ที ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับการที่โค้ดมันจะเด้งได้พร้อมกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ยถ้าช่างที่มีประสบการณ์หน่อยจะ scope งานไปที่อะไรอาจจะเป็นสายไฟไหมจุดลงกาวหรือเปล่ามีปัญหาเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากที่อุปกรณ์หลายๆส่วนตัวเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาพร้อมกันทีเดียวจะมาเสียพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับแล้วสำหรับข้อมูลที่ลูกค้าให้มาลูกค้าบอกว่ารถก็ขับมาจอดดีๆนี่แหละมาจอดได้ประมาณสักยี่สิบกว่าวันรถไม่ได้ใช้ไปจอดอยู่ที่บ้านพอมาสตาร์ทอีกทีนึงขับออกมาจากบ้านไฟเครื่องยนต์โชว์เลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูจุดเสียกันหลังจากที่สแกนโค้ดได้อย่างนี้นี่จุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม ดู รอย จุดเกิดเหตุ สายไฟขาดมัดสายไฟมีปัญหานะครับ รถยนต์คันนี้เป็น Toyota Vigo สอง เค ดี มีอินเตอร์อยู่ข้างบนอินเตอร์มันจะทับอยู่อย่างนี้ มองไม่เห็นเลย มืดไปเลยนะครับ มีหลายๆท่าน inbox เข้ามาหรือไม่ก็ตามกลุ่ม Facebook อะไรอย่างนี้ชอบถามกันจังเลยว่า ไฟเครื่องยนต์โชว์มันเป็นเพราะอะไรไฟเครื่องยนต์โชว์จะจะต้องเปลี่ยนอะไรอาการแบบนี้จะต้องตัวไหนเสียอะไรเงี้ยมันเป็นคำถามที่ตอบยากมากๆนะครับถ้าไม่ได้ลงมือสแกนด้วยเครื่องมือวิเคราะห์แบบนี้นะครับ เครื่องมือสแกนเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะ ถ้ารถยนต์ใครเก่าๆไปแล้วหรือว่าเป็นคนที่ชอบเดินทางกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยบางทีถ้ามีโค้ดเครื่องยนต์เด้งขึ้นมามันอาจจะเกิดอาการเขาเรียกว่า safe mode นะครับ ตัดรอบเครื่องยนต์เร่งได้ไม่เกิน สองพันห้าร้อย สี่พัน รอบอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเครื่องสแกนเราซื้อตัวนี้ติดไว้เนี่ยเอาออกมาดูดิทั้งต้อม นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่า smart gauge มันมีหลายแบบหลายอย่างนะ smart gauge เนี่ยมีหลายอย่างหลายแบบนะดูเอาใน Shopee นะครับเยอะแยะมากมายหลายราคามีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับเพราะว่าบางทีเราเดินทางต่อไม่ได้มันขึ้นแบบ safe mode อะไรงี้นะสำหรับแนวทางการซ่อมคันนี้เอาคันนี้ก่อน ถ้าเกิดเข้าศูนย์บริการถ้าเขาเจอสายไฟลักษณะอย่างนี้เขาไม่ต่อ เขาเปลี่ยนยกมัด เนี่ยมัดวิ่งไปทางไหนบ้างมันจะมี part สายไฟของเขาวีโก้ก็จะมีอยู่ประมาณสองมัดถ้าจะไม่ผิดสายไฟเครื่องยนต์เนี่ยนะหนึ่งถึงสองมัด เขาจะเปลี่ยนยกมัดเลยราคาเนี่ยหลักหมื่นแน่นอนนะครับ ส่วนวิธีการซ่อมถ้าเป็นร้านข้างนอกเขาจะไล่สายไฟเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไล่สายไฟคันนี้ ไล่ดูว่ามีรอยหนูมันกัดกี่เส้น แล้วก็ต่อสายไฟเอาแล้วก็บัดกรีเพราะว่าสายไฟจุดนี้เนี่ย สีสายไฟมันจะไม่ซ้ำกันนะครับถ้าซ้ำกันในขี้แตก เนี่ยสีแบบเนี้ยมันจะไม่ซ้ำกันเห็นไหมมีสีน้ำตาลสีดำสีแดงเนี่ยที่มันกัดเห็นไหม เนี่ย เราต้องวิเคราะห์ให้ออกอย่างงานตัว แบบเนี้ยเข้ามาเนี่ย เจอปัญหาโค้ดเด้งเยอะๆเด้งมาทีแบบหกตัวสิบตัวเลยอะไรมันเสียจุดที่เป็นไปได้ก็น่าจะเป็นสายไฟนะครับสำหรับจุดที่หนูมันชอบขึ้น เนี่ยนะถ้าเป็นวีโก้ตัวมีอินเตอร์ก็จะนี่ชุดนี้ ชุดใส่หัวฉีดเนี่ย ชอบกัดนะครับถ้าอย่างเป็น ดีแม็ก ก็จะมีในจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นหม้อพักน้ำของเขา ใต้หม้อพักน้ำเนี่ยมันจะเป็นที่ซ่อนของหนูหนูมันชอบมาอยู่แล้วมันจะกัดมัดสายไฟโค้ดก็จะขึ้นเยอะเหมือนกันนะมันต้องใช้ประสบการณ์สักนิดหนึ่งในการวิเคราะห์ปัญหานะครับไม่ใช่ว่าไปโพสต์ถามในกลุ่มเลยอย่างนี้ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะ โคตรยากเลยคำถามแค่ง่ายๆเนี่ยว่าไฟเครื่องยนต์โชว์แล้วอะไรเสีย แต่ว่าคำตอบมันมีเป็นหมื่นเป็นพันคำตอบต้องใช้เครื่องสแกนอย่างเดียวนะครับ
A few minutes later.
สำหรับวิธีการซ่อมต่อสายไฟเนี่ยนะ เนี่ย ช่างหมูจะเลือกเอาสีของสายไฟที่ใกล้เคียงกัน เห็นไหม หาสีเหลืองสีแดงมา มัดสายไฟเก่าๆเนี่ยผมจะมีติดอู่ไว้ตลอดนะครับ แล้วก็พอบัดกรีเสร็จปุ๊บก็ใช้ท่อหดเนี่ยนะ ท่อหดแบบนี้ ไฟแช็กลนหรือไม่ก็โบร้อนเป่านะครับหุ้มด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช็อตกัน เนี่ย ประมาณนี้เห็นไหม สีสายไฟก็สำคัญนะ บางทีถ้าเกิดว่ามันไปขาดซ้ำหรือว่ามีการต้องไล่สายไฟอะไรเงี้ยมันจะทำให้ช่างคนต่อไปที่มาไล่เนี่ยยากนะครับ ต้องดูสีสายไฟให้มันตรงด้วย อันนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าไฟเครื่องยนต์โชว์เพราะว่าสายไฟมันขาดนะครับต้องต่อแบบนี้มีฉนวนมีอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับนี่หลังจากที่เราทำการต่อสายฟงสายไฟเรียบร้อยนะคันนี้ล้างท่อไอดีด้วยประกอบเสร็จเรียบร้อยก็มาลบโค้ดกันเนี่ยมันมีโค้ดก็สั่งลบเลย ปั๊บ เนี่ยโอเค ลบแล้ว เนี่ยไม่มีโค้ดละทีนี้ก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ เอาสตาร์ทเครื่อง เนี่ยนะ ไฟรูปเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่ไหม เนี่ย ยังมีโชว์นะไฟรูปเครื่องยนต์ เอาดับเครื่อง เราสแกนได้ตัวนี้ เนี่ยยังมีโค้ดอยู่ ก็เป็นไปได้มาดูไล่ดูพวกปลั๊กเนี่ยเห็นไหมปลั๊กมันแตกอยู่เนี่ย เห็นไหม พวกปลั๊กไฟต่างๆก็มีผลคันนี้วิ่งมาตอนแรก แอร์ไม่ทำงานด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดูปลั๊กไฟ อีก ถ้าเกิดว่ารถมีอายุเก่าๆมากๆก็ ปลั๊กไฟมันชอบแตกนะมันกรอบ นี่ปลั๊กไฟที่ร้านก็มีนะนี่เห็นไหม แน่นเปี้ยอ้าวเปลี่ยนเลยช่างก่อน สำหรับรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซล สมัยนี้นะ ใช้กล่อง อี ซี ยู ในการควบคุมทั้งคันเลย บางรุ่นมีกล่องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูก ควบคุมหมดไม่ว่าจะเป็นพวก กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างกระจกประตู ใบปัดน้ำฝนอะไรเงี้ยมันปีพวกรถยุโรปที่ใช้ควบคุมนะครับถ้ากล่อง อี ซี ยู มีปัญหาไฟเครื่องยนต์ก็โชว์มันอยู่ที่ จะมีอาการแบบไหนอุปกรณ์อะไรจะหายไปนะครับบางทีก็เอามาควบคุมพวกกล้องหน้ากล้องหลังติดรถยิ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าด้วยเนี่ย กล่อง อี ซี ยู ยิ่งมีผลต่อการขับขี่มากๆใช้กล่อง อี ซี ยู เยอะนะครับหลายลูกนะ ก็อย่างที่ว่า ถ้าเกิด มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ มันก็จะมีอยู่ ประมาณสัก สองสาม อาการ บางทีโชว์เฉยๆแล้ว ไม่มีอาการขับต่อไปได้ไม่มีการ safe mode ไม่มีการหน่วงไม่มีการอืดก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีข้อบกพร่องในจุดที่ไม่สำคัญ อาจจะเป็น พวกอุปกรณ์ต่างๆที่มีบทบาทหน้าที่น้อยนะครับ อาการถัดไปก็คือ มีอาการ safe mode safe mode นี่ก็คือมีรอบที่ใช้รอบไม่เกิน สองพันห้าร้อย รอบเหยียบไปก็อืดวิ่งได้ประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเป็นรถเกียร์ออโต้เกียร์ก็อาจจะไม่เปลี่ยนนะครับอันนั้นคือเขา safe ไม่ให้เราขับ เร็วจนเกินไปอาจจะเกิดความเสียหายต่อเนื่องขึ้นมานะครับก็ต้องรีบเข้าไปหาช่างเข้าไปหาศูนย์บริการหรือว่าจะไปร้านที่มีเครื่องสแกนในการวิเคราะห์ดูนะครับแล้วก็อีกอาการหนึ่งบางทีไฟรูปเครื่องโชว์ปุ๊บเครื่องดับทันที อันนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุมาจากตัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะที่หลักๆที่ชอบเป็นบางทีถ้าเป็นพวกรถดีเซลก็จะเป็น เอส ซี วี นี่นะ เอส ซี วี จะอยู่ที่ปั๊มนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์เบนซินก็อาจจะเป็นพวกปั๊มติ๊กพวกหัวฉีดอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับอย่างที่เจอบ่อยๆก็ พวกรถเก๋งญี่ปุ่นนะ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เสร็จปุ๊บรถมีอาการสั่นวิ่งไม่เต็มสูบอะไรอย่างงี้บางทีก็เป็นที่พวกคอยจุดระเบิดหรือไม่กับหัวเทียนเนี่ย จุดระเบิดผิดพลาดนะครับค่อนข้างจะเจอบ่อยนะ มันก็ต้องดูเป็นเคสๆไป อย่างอาการแบบนี้อาการเหมือนกันเครื่องเขย่าเหมือนกันเคกเหมือนกันแต่ว่าไปจบในจุดที่ต่างกันก็มี นะครับอย่าเพิ่งไปฟันธงบางทีผมเห็นไปแนะนำกันในกลุ่มว่าเอ้ยไฟลุกเครื่องโชว์แล้วมีอาการสั่นแบบนี้ผมเคยไปเปลี่ยนอันนั้นอันนี้หาย เราจะลุยไปเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่ได้ไปหาช่างคิดว่าเอ้ยจะ ดี ไอ วาย ทำอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นการที่ว่าบานปลายนะบางทีจะต้องไปซื้ออ่ะอย่างสมมุติว่าผมเคยจบเซ็นเซอร์ตัวนี้ เอาไปซื้อมาตัวนี้ สี่ห้าพัน ไปเปลี่ยนด้วยพอเปลี่ยนแล้วไม่หายทีนี้บานไปหน้าเลยนะครับไปหาช่างดีกว่าหรือไม่ก็เบื้องต้นนะเรามี smart gauge สำหรับวิเคราะห์นะ ติด smart gauge ไว้ในรถเพื่อที่ว่าจะ scope ปัญหาให้แคบลงนะครับสำหรับท่านที่ชอบเดินทางบ่อยๆมี smart gauge ติดรถเอาไว้พอที่จะพอโค้ดมันเด้งขึ้นมาปุ๊บเราจะโพสต์ถามในกลุ่มเพื่อที่ว่าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นจะได้เดินทางต่อได้ไม่ต้องจอดอะไรงี้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบอย่างตัวนี้นะอันนี้แนะนำตัวอย่างอันนี้ราคาย่อมเยา smart gauge ผมซื้อมาไว้ service ลูกค้านี่เป็นนี้ นี่ตัวนี้หน้าตาก็พอใช้ได้นี่นะ นี่เดี๋ยวจะเสียบให้ดู นี่อย่างวิธีติดตั้งก็ง่ายๆนี่นะเราจะมีปลั๊กอย่างนี้ปลั๊ก โอ บี ดี ไว้รออย่างนี้อ่ะแล้วก็เสียบข้างหลังแล้วก็ไปเสียบที่ปลั๊ก โอ บี ดี ได้เลยนี่อย่างนี้ เสียบเข้าไปปั๊บ เห็นไหม เนี่ยเขาจะติดขึ้นมาทันที เห็นไหม เนี่ย เวลามี ข้อบกพร่องอะไรให้เขาวินิจฉัยหรือว่าเวลา มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์จะลบไฟเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ก็ทำได้นะครับ มันต้องไปเลือกหาเอาเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างที่ชื่อคลิปเนี่ยจะไปเลือก Smart Gauge ไว้ว่าตัวไหนมันน่าใช้นะวิธีทำวิธีใช้ก็ง่ายๆ เราเสียบสายข้างหลังเสร็จปุ๊บก็มาเสียบที่ โอ บี ดี แล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ที่วัยรุ่นเขาชอบตั้งเนี่ยเห็นไหม ตั้งไว้ตรงนี้ มันจะบอกหมดอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยตั้งได้นะเวลาอุณหภูมิมันสูงเกินไปให้มันเตือนเราก็ได้นะ โดยเฉพาะรถเก๋งเลยบางทีมันไม่มีเข็มอุณหภูมิบอกว่าเครื่องยนต์มัน overheat หรือยังอะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยได้ตั้งเตือนไว้ว่าเวลาความร้อนเกินร้อยองศาขึ้นไปให้เขาเตือนร้องติ๊ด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 เตือนขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นการ save เครื่องยนต์ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ารถยนต์ใครมีไฟเครื่องยนต์โชว์อย่าพึ่งไปโพสต์ถามในกลุ่ม อันนี้ความคิดของผมนะ ไปสแกนเอาโค้ดมาก่อนไปสแกนยังไงก็ได้ติด โอ บี ดี ทู ติด Smart Gauge ในรถก็ได้นะครับ แล้วก็เอาโค้ดเนี่ยมาวิเคราะห์กันดีกว่าอย่าไปโพสต์ลอยๆแล้วก็บอกอาการมันตอบยากนะ มันเป็นไปได้หลายอย่างสายไฟขาดไหมปลั๊กไฟหลวมไหมอุปกรณ์เสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ไฟเครื่องยนต์โชว์มันมีหลายพันหลายร้อยสาเหตุนะครับเราเอาข้อมูลพวกโค้ดมาคุยกันดีกว่ามันจะ วงปัญหามันจะแคบลงนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ